มีโจรสลัดผู้หนึ่ง ที่ทั่วทั้งจักรวาลต้องการล่าตัวเขา
ปล่อยสัญญาณเตือนภัย
นั่นมันเรือลำที่สี่ของเรือรบชั้นเงามรณะ Arcadia ครับ
ตันฮาร็อก
อย่าปล่อยให้มันเข้าใกล้โลกได้
เราจะลงมาในเขตของสหภาพ เปิดระบบสสารมืดซะ
กบฏผู้ที่ต่อต้านรัฐบาล และฆาตกรผู้หมายเอาชีวิตเขา อนาคตที่ส่งผลต่อมนุษยชาติได้เริ่มขึ้นแล้ว
Just the thought of another day. How do we end up this way? What did we
ทำไมคุณถึงปล่อยให้เขาอยู่บนเรือล่ะ
บางทีนายอาจจะอยากฆ่าฉันก็ได้
You have seen hell and made it back again. How to forget? We can't forget our lives. The world was
ไม่ว่าจะรักมากเพียงใด โลกก็ยังตระหนักถึงการสูญเสียความหวัง บัดนี้อนาคตของมนุษยชาติขึ้นอยู่กับเขาแล้ว โจรสลัดอวกาศกัปตันฮาร์ล็อก ให้เสียงภาษาไทยโดย มิตรสหายนักอยากภาค